ครับสวัสดีอีกครั้งครับวันนี้มันมีอีกอีกตัวนึงครับตัวที่สองคือระบบเป็นระบบแบตเตอรี่เช่นเคยครับ เมื่อกี้เป็นระบบ แบตเตอรี่เช่นเคยครับผมมีสองอย่างครับผมชอบซื้อผมว่ามันมีประโยชน์ครับผมรู้ว่าผู้ชมผู้ฟังที่ชอบคือผมบอกว่าแต่ว่าผมว่ามันมีประโยชน์ครับในการเอาเดินทางไปไร่ไปสวนไปนาที่ห่าง ห่างจาก ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ครับนะ เราแค่มีแบตเตอรี่เท่าฝ่ามือหรือมีรถปิกอัพไปมอเตอร์ไซค์ไปเราอยากใช้น้ำ เราก็คีบขั้วบวกขั้วลบ เราก็ใช้น้ำได้ทันที ดีดีกว่าเราเอาคู่ถัง ไปตัก ขึ้นมาลำบากเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวล้ม ผมว่าคลิปนี้คงที่มีประโยชน์สำหรับท่านที่ชมครับถ้าท่านไหนได้ชมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้นะครับเด้อเป็นกำลังใจครับ ขอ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 บคุณล่วงหน้าครับผมก็จะพูดวัฒนาครับขอบคุณล่วงหน้าเยอะๆครับที่อยากชมถ่ายทำคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งครับเด้อ มีสองอย่างครับใช้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ตัว ตัวตัวเมื่อกี้นี่ครับผม อันนี้อันนี้ไม่ได้แช่น้ำครับ อันนี้ก็ดีอีกแบบหนึ่งแต่อีกตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ย นี่คือปั๊มแช่ครับอันนี้ต้องจุ่มลงในในสระหรือในโอ่ง ครับ แบบนี้นะครับเนาะเนี่ยมันนี่ผมอาทิตย์ไปแล้วอันนี้ ผมชอบซื้อครับเนี่ยเพราะว่ามันมีประโยชน์ครับพี่น้องคิดเป็นประโยชน์ก็ ดูเบื้องนะครับเราจะถ่ายที่ดูครับเนี่ยกับแบตเตอรี่เหมือนเดิมครับเนี่ย ถ้าเอาไปกับรถปิกอัพรถมอเตอร์ไซค์ก็ใช้แบตไฟฟ้านำกับรถกับลาแหละครับ นี่อยู่บ้านน้องที่ดูครับเด้อ อันนี้ก็ จะยกมาครับเนี่ย ถูกมุนมาอันนี้เราไป สายสั้นกันไป อ่า ยกแช่แล้วครับสมมุติ หลุดอยู่แล้ว ทำคนเดียวครับมันทุลักทุเลไม่มีใครใช้ช่วยครับ สืบสายนี้ไป นี่ครับ สืบสายนี้ไปครับอันนี้อันนี้ระบบหนึ่งครับแบตเตอรี่เหมือนกันครับนี่ จุ่มลงไปครับผม ครับ แล้วเราก็จะสตาร์ทตัวนี้ไม่มี ปุ่มปิดเปิดครับเราชีพโดยตรงเลยครับ อ่านไปแล้วครับเสียงดังบูบูแล้วครับ นี่ครับมันจะมานี่เลย อันนี้อีแบบนี้ครับเนี่ย พี่น้อง เหมาะสำหรับ เดินทางไปไร่ไปสวนนะครับที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ครับเนี่ย นี่ครับนี่ อันนี้ตัวแบบไม่ได้แช่ครับ ผมซื้อมาสองอย่างพี่น้องชอบแบบไหนก็ อย่าลืมกดแชร์ครับกด subscribe กดให้กำลังใจผมด้วยนะครับเด้อ นี่ครับ อันนี้แบบอยู่บ้านครับ ถ้าไปก็รถก็แบบแบบอยู่รถต่อสายยาวๆแบบนี้ครับเนี่ย ง่าย อันนี้คือว่าปั๊มแช่ แต่ไม่ต้องแช่ตลอดครับใช้แบตเตอรี่เหมือนกันครับไม่ได้ง้อไฟเผื่อเราไปไล่ไปสวนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ครับผม แต่ที่นี่จะถอด ปิดโดยตรงครับอืม อาบแล้วครับ แป๊บเดียวเราก็นั้นได้น้ำใช้ครับไม่ต้องไปใช้ถัง ไปตักอยู่ที่สระหรือบ่อเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวล้ม แต่ที่นี่จะมีทวิตปิดเปิดตรงนี้ครับเนี่ย นี่ครับนี่ ครับผม ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับเด้อครับเป็นกำลังใจหน่อยครับขอบคุณเยอะๆครับ